เริ่มมาฉากแรกนะครับพระเอกชื่อบ๊อบลีสแวกเกอร์กับเพื่อนที่ชื่อดอนนี่นะครับเป็นพลแม่นปืนสอดแนมนาวิกโยธินของสหรัฐได้รับมอบหมายภารกิจให้สกัดข้าศึกหลังจากนั้นได้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดครับเขาได้แจ้งไปที่บก.ให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับแต่โดนบก.ตัดสัญญาณซะงั้นนะครับทำให้บ๊อบกับดอนนี่นะครับโดนทิ้งไว้เพียงลำพังสู้จนดอนนี่โดนเฮลิคอปเตอร์ยิงตายในที่สุดครับจากเหตุการณ์นั้นนะครับบ๊อบได้ขอถอนตัวออกจากพลแม่นปืนและไปเก็บตัวที่เขาอันไกลจากผู้คนอยู่กับน้องหมาตัวโปรดของเขาที่ชื่อว่าแซมจากนั้นผ่านมาหลายปีครับรัฐบาลต้องการตัวบ๊อบลีกลับมาทำภารกิจครับเพื่อป้องกันการลอบสังหารประธานาธิบดีซึ่งเขาต้องวางแผนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารนี้ได้จากนั้นรัฐบาลได้ส่งคนเพื่อไปเจรจากับบ๊อบที่ภูเขาที่ที่บ๊อบอาศัยอยู่เพื่อให้ช่วยวางแผนการที่จะมีการลอบสังหารประธานาธิบดีในระยะ หนึ่งพัน หลาซึ่งมีบ๊อบคนเดียวที่สามารถทำได้เพราะเขาเคยเป็นพลแม่นปืนมาก่อนจนบ๊อบตกลงที่จะช่วยหาวิธีการลอบสังหารนี้เพราะบ๊อบเป็นคนที่รักชาติเข้าเส้นเลือดเลยทีเดียวจากนั้นบ๊อบได้เดินทางเพื่อที่จะหาวิธีสกัดกั้นการลอบสังหารของประธานาธิบดีเขาได้เดินสำรวจรอบๆเพื่อจะดูว่ามีจุดไหนที่สามารถลอบสังหารได้บ้างเพื่อที่จะสกัดการลอบสังหารครั้งนี้หลังจากนั้นนะครับเมื่อบ๊อบเดินสำรวจเสร็จนะครับก็ได้นำข่าวมาบอกกับคนของรัฐบาลว่าจุดไหนมีโอกาสที่จะเป็นจุดซุ่มยิงได้บ้างบอกได้อย่างละเอียดยิบเลยทีเดียวพอถึงวันที่ประธานาธิบดีจะขึ้นโพเดียมครับบ๊อบได้มาด้วยเพื่อจะชี้เป้าจุดซุ่มยิงที่แน่นอนจากนั้นได้มีตำรวจท้องที่คนหนึ่งครับเดินเข้ามาแต่ลืมปิดซองปืนพกทำให้บ๊อบเริ่มระแวงครับเป็นผมนะครับตำรวจที่อยู่ใกล้ปืนหายขนาดนี้ครับผมก็กลัวเหมือนกันครับผมเมื่อถึงคิวประธานาธิบดีขึ้นปราศัยครับบ๊อบได้สังเกตการอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุลอบสังหารบ๊อบได้สั่งให้ยิงมือปืนทันทีเลยมีเวลาแค่สิบวิเพราะทั้งลมความชื้นอุณหภูมิมันลงตัวทุกอย่างแล้วเหมาะกับการที่มือปืนจะเริ่มยิงแล้วเมื่อบ๊อบหันกลับมาได้ถูกตำรวจท้องที่ที่ลืมปิดซองปืนคนนั้นนะครับยิงเข้าที่หน้าท้องและตกลงจากหน้าต่างทันทีครับฉากนี้นะครับทำให้เราเห็นความชัดเจนเลยครับว่าบ๊อบนะฮะโดนหักหลังคนที่จะลอบสังหารประธานาธิบดีก็คือคนของรัฐบาลนั่นเองหลังจากนั้นครับบ๊อบโดนสั่งให้ตามฆ่าและถูกโยนให้เป็นแพะกลายเป็นตอนนี้จากคนที่รักชาติถูกชาติสู้กลับซะแล้วหลังจากนั้นครับบ๊อบได้หนีมาเจอ เอฟ บี ไอ คนหนึ่งที่เพิ่งจบมาใหม่เลยครับและได้แย่งปืนกับรถของ เอฟ บี ไอ คนนั้นแล้วได้บอก เอฟ บี ไอ ว่าผมไม่ได้ฆ่าประธานาธิบดีทุกอย่างถูกเตรียมมาหมดแล้วหลังจากนั้นนะครับบ๊อบได้ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเพื่อซื้อเข็มฉีดยาเกลือและน้ำตาลเพื่อมาทำการห้ามเลือดให้กับตัวเองวิธีนี้มีแต่ทหารที่เขาใช้กันครับต่อมาบ๊อบได้เดินทางมาหาแฟนของดอนนี่ครับซึ่งเป็นเพื่อนรักของบ๊อบเพื่อให้ช่วยเย็บแผลให้เพราะแฟนของดอนนี่นะครับเคยเรียนพยาบาลมาลืมบอกไปครับแฟนของดอนนี่ชื่อซา